เมื่อกี้เราเราเห็นในเมืองไปแล้วแต่ว่าเมืองทิมพูเนี่ยมีอะไรมากกว่านั้นอีก
ค่ะ อืม
มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนี่
เสนอมาเลยค่ะจัดมาเลยค่ะ
อ่านี่ จุดนี้ต้องเขาว่ากันว่าเป็นจุดชมวิว
อืม
ของเมืองทิมพูที่สวยที่สุด
อืมก็คือว่าถ้าเราไปอยู่ที่จุดนี้เราจะได้เห็นเมืองทิมพูทั้งเมือง
ทั้งเมืองเลยใช่ค่ะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าบุดดาพอยต์ ใครจะไปภูฏานเนี่ยตูนแนะนำว่าต้องไปไหว้พระที่นี่เลย เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเนาะแล้วก็ยังได้เห็นวิวสวยๆด้วยค่ะ
อืม
นี่พี่โนที่พี่โน ติดใจนักหนาจากคราวที่แล้ว
คือ
ว่าจะพาไปดูสัตว์ประจำชาติ
อ๋อ อยากเห็นมากเลยค่ะเพราะว่า ตัวเป็นวัวหัวเป็นแพะนี่นึกหน้าไม่ออกเลยนะคะว่าจะออกมาเป็นแบบไหนแล้ว
อืม อืม วันนี้เรามาตามหาสัตว์ประจำชาติภูฏานนะคะ ที่ชื่อว่าทาคินค่ะ ตัวทาคินเนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่ที่ราบสูง
อืม
สูงมาก เพราะฉะนั้นดอยอินทนนท์หรือว่าภาคอีสานบ้านเราเนี่ยจะไม่มีเพราะว่า
ยังสูงไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอืม
ไม่ไม่ถึงค่ะ แล้วเขาชอบอากาศหนาว
อันนี้คือเป็นเหมือนถ้าเทียบก็คือเป็นสวนสัตว์หรือเปล่าคะหรือว่าเป็นอุทยาน
อืมตูนว่าเรียกว่าเป็นศูนย์อนุรักษ์ดีกว่า
อืมอ๋อ
ค่ะ อันนี้ไกด์เขาก็บอกว่าตัวทาคินเนี่ยจะทานใบไม้ที่โตจากพื้น
ค่ะ
อาหารของเจ้าทาคินนะคะ ใบโอ๊กค่ะ
พี่ดูแล้วมันหน้าตาเหมือนต้นเหงือกปลาหมอบ้านเราเลยอะ
เหงือกปลาหมอเหรอ <laughs> ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรอ่ะ
จริง จริงคือ คือถ้าใบอะค่ะมันจะเป็นแบบนี้เลยนะคือเป็นแหลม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 อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนมากแต่ว่าใบอาจจะสั้นลงอะไรเงี้ย
อืม อืม ไกด์เขา
อาจจะพันธุ์เดียวกันก็ได้นะ
ไกด์เขาเรียกว่าโอ๊กอ่ะ
เอาเหรอโอ๊กก็โอ๊ก
แล้วเราไม่เราเราแปลซะยาวเชียว
เหงือกปลาหมอ
ชาวภูฏานเขา หวงแหนสัตว์ประจำชาติเขามาก คือหนึ่งคือเพราะว่าเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์
อืม
คือมันเป็นสัตว์ที่มีตำนานค่ะพี่โน เนื้อของทาคินเนี่ยผู้ที่รับประทานได้คนเดียวคือพระมหากษัตริย์
อืม
เมื่อถ้ามันเกิดต่อสู้การประสบอุบัติเหตุแล้วตาย ก็เนื้อนั้นเนี่ยจะถูกส่งเข้าวัง ไปภูฏานไม่ได้เห็นบ้านท่านจิกมี่ก็ยังไงอยู่ตูนว่าไปเลาะรั้ววังมาพี่โน
อ๋อ <laughs> เขาไม่ให้เข้าใช่ไหม
คือเอาจนได้รีบเห็นรีบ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 เนี่ยก็วนอยู่นั่นน่ะ
อืม อ๋อนี่ก็คือเป็นที่ประทับของท่านจิกมี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นพระราชวังเลยอันนี้ก็หลังคาบ้านท่านนี่
โอ้ตายแล้วต้นไม้ก็แทบจะคุมหมดแล้วล่ะค่ะเนี่ย <laughs> เห็นเห็นแบบนิดเดียวเอง
ข้างๆวังก็ไม่ไกลจากวังนะคะก็จะเป็นสถานที่ที่ท่านทรงงาน
ค่ะ อืม
ก็จะมีรัฐสภามีกระทรวงทบวงต่าง
อันนี้เหรอคะใหญ่ๆนี่หรือเปล่า
ๆใช่ค่ะนี่คือที่ทรงงานของท่านเป็นเหมือน
อ๋อที่ทรงงาน
ถ้าถ้าเปรียบเป็นกรุงเทพก็น่าจะเป็นศาลาว่าการประมาณนั้นื
อ ม
อ่านี่ แล้วก็อีกฟากหนึ่งของที่ทรงงาน ก็จะเป็นทิมพูซอง
อืมค่ะ
สถานที่จัดงานเทศกาลทิมพูเซจูค่ะ
ระบำหน้ากากนั่นเองอ๋อ
ใช่ระบำหน้ากากที่ทั้งยิ่งใหญ่แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มาก
ก็คือจัดที่นี่เลยใช่ไหมคะอื
ใช่ค่ะใช่ตรงนี้เลยเป็นซองที่สวยงามมาก
ม อืม
ที่หนึ่งแต่ด้วยความที่อยู่ในเมืองหลวงแล้วก็มีลานกิจกรรมที่เป็นเรื่องเป็นราวเลยคือพร้อมรองรับใช่
ค่ะ อ๋อคือเหมือนกับเอื้อ สถานที่เอื้ออำนวย
งานที่นี่ก็จะใหญ่กว่าที่อื่น
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า เราไป เพื่อความเข้าใจเราไปเรียนรู้เราไปสัมผัสวิถีชีวิตเขาแบบแท้จริง
ค่ะ อืม
คนภูฏานนะคะเวลาไปงานแบบนี้งานเทศกาลอันศักดิ์สิทธิ์ไปชมระบำหน้ากากไป
ค่ะ
รับศีลรับพรจะต้องใส่ชุดประจำชาติเท่านั้น
อืมก็ไม่มีคนที่แต่งตัวแบบไม่เหมือนตอนที่เราเห็นตอนกลางเมืองเนาะใช่ไหมจะไม่มีแต่งตัวแบบนั้นคือเหมือนกับให้ความเคารพสถานที่ให้ความเคารพในเรื่องของงานที่จัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วนี่อย่างถ้าพี่ต้องการแบบเหมือนเราก็อยากมีส่วนร่วมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่งตัวแบบชาวภูฏานอะไรอย่างเงี้ยนี่เราเราสามารถหาซื้อหรือว่าเช่าเขาไม่ให้เช่าไหมคะแบบเหมือนเปลี่ยนผ้าถุงเช่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่มีเลยค่ะ ใช่ อืม อืม ชุดภูฏานไม่แพงค่ะพี่โนซื้อได้เลยใช่ใช่
หมายถึงให้พี่ซื้อใช่ไหม <laughs> อ๋อซื้อซะอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเช่า
คือราคาเนี่ยถ้าเป็นผ้าที่ขายทั่วไปตามร้านที่เราเห็นในเมืองทิมพูนะคะก็จะเป็นผ้าที่ทอโรงงานราคาก็จะตกอยู่ประมาณชุดละพันกว่าบาทพันนิดๆโอ้มีหลายชิ้น
ค่ะ อืม ชุดหนึ่งนี่มีอะไรบ้างอะ มีมีเสื้อกับผ้าถุงกับ
ตุนใส่ตุนใส่หลายครั้งแล้วทุกวันนี้ก็ยังใส่ไม่เป็น
คือต้องให้เขาใส่ให้ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้ใช่ไหมที่เป็นผ้าที่
ใช่ค่ะก็จะมีผ้าตั้งแต่ราคาไม่แพงมากลวดลายก็จะน้อยหน่อยอาจจะเป็นผ้าฝ้ายธรรมดาแต่ว่าถ้าใครอยากจะสวยงามแบบชาวภูฏานเพราะว่าชาวภูฏานเนี่ยเขาถือว่าเทศกาลแบบนี้มีปีละครั้งแล้วก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ก็จะขนชุดที่ดีที่สุดสวยที่สุดมาประชันกันถ้าเราอยากจะเป็นแบบชาวภูฏานแท้ๆผ้าไหมเลยค่ะพี่โน
โอ้ลวดลาย อืม ค่ะ อืม ดีที่สุดอื ม ค่ะ โอ้อันนี้ที่เราเห็นนี่คือผ้าอะไรคะเนี่ย
อันนี้คือเป็นผ้าไหมผสม
อืมผ้าที่เราเห็นนี่ก็คือส่วนใหญ่ก็คือตัดใช่ไหมคะมาเลือกแล้วก็ไปตัดเป็นชุด
ใช่ค่ะใช่เขา
อืมแต่ถ้าอย่างเราไปนี่ ถ้าจะไปตัดนี่มันก็คงจะนานใช่ไหม
มันจะใช้เวลาประมาณสองสามวันค่ะตุนว่าก็ซื้อเอาก็ได้
อืม แบบมีสำเร็จมีไซส์ไหมคะ S M L X L อะไรเงี้ย
เอ่อด้วยความที่มันเป็นชุดแบบดั้งเดิมเนาะมันก็พันๆแล้วก็ผูกๆเหมือนผ้าถุงบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะมันใส่ได้อยู่แล้วเลย
ค่ะ อืม สวยๆอย่างนี้นี่ผืนเท่าไหร่คะน้องตูน
ให้ถ่ายให้ถ่าย
พี่ก็เป็นคนค่อนข้างที่จะใจป้ำอะนะคะ พี่ให้เต็มที่ หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งผ้าถุงผืนเดียวหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
ยังผิด
ข่มเงินหมื่นนะจ๊ะจะบอกให้
ยังจิบจิบ เป็นแสนค่ะพี่โน
โอ้โห
แสนกว่าบาทก็มี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่แค่ท่อนล่างนะ
คือแสนหนึ่งนี่เขาขายคนทั่วไปหรือว่าเขาขาย เศรษฐี
ก็ต้องมีสตังค์พอสมควรแต่ว่า
อืม
ชาวบ้านเขาก็ทอกันเอง
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วก็คือเหมือนกับว่าโดยโดยส่วนใหญ่เนี่ยชาวภูฏานก็ทอผ้าใส่เองกันอยู่แล้วใช่ไหมคะอ๋อแต่ว่าอันนี้ก็คืออาจจะขายให้กับคนที่เอ่อนักท่องเที่ยวด้วยแล้วก็คนที่ค่อนข้างจะมีฐานะขึ้นมานิดนึงอาจจะไม่ได้ทอผ้าใส่เองแล้วอะไรเงี้ยซื้อเอาสะดวกกว่าอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมใช่ค่ะใช่ อืม ใช่ค่ะพูดถึงเรื่องช้อปปิ้งพี่โน
ค่ะ
ภูฏานไม่ได้มีแค่ผ้ามีแค่ชุดนะคือเขามีศิลปะหัตถกรรมที่สวยไม่แพ้ชาติใดในโลก
อืม